ทรงพยายามในเนกขัมมจิตและอนุปุพพวิหารสมาบัติก่อนตรัสรู้ อานนท์ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ความรู้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่าเนกขัมมะความหลีกออกจากกามเป็นทางแห่งความสำเร็จ ปวิเวกความอยู่สงัดจากกามเป็นทางแห่งความสำเร็จดังนี้ แต่แม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่ตั้งอยู่ได้ไม่หลุดออกไปในเนกขัมมะทั้งที่เราเห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสื่อไปว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้จิตของเราเป็นเช่นนั้น อานนท์ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะว่าโทษในกามทั้งหลายเป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นยังไม่ได้นำมาทำการนึกคิดให้มาก และทั้งอานิสงส์แห่งการออกจากกามเราก็ยังไม่เคยได้รับเลยยังไม่เคยรู้รสเลย จิตของเราจึงเป็นเช่นนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสื่อไปว่าถ้ากระไรเราได้เห็นโทษในกามทั้งหลายแล้วนำมาทำการคิดนึกในข้อนั้นให้มาก ได้รับอานิสงส์ในการหลีกออกจากกามแล้ว พึงเสพในอานิสงส์นั้นอย่างทั่วถึงไซ ข้อนั้นแหละจะเป็นฐานะที่จะทำให้จิตของเราพึงแล่นไปพึงเลื่อมใสตั้งอยู่ได้หลุดออกไปในเนกขัมมะโดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์โดยการต่อมาเราได้ทำเช่นนั้นแล้วอย่างทั่วถึงจิตของเราจึงแล่นไปจึงเลื่อมใสตั้งอยู่ได้หลุดออกไปในเนกขัมมะโดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์เมื่อเป็นเช่นนั้นเราแลเพราะสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายจึงบรรลุฌานที่หนึ่งอันมีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ อานนท์แม้เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมคือฌานที่หนึ่งนี้ การทำในใจตามอำนาจแห่งสัญญาที่เป็นไปในทางกามก็ยังเกิดแทรกแซงอยู่ ข้อนั้นยังเป็นอาพาธในทางจิตแก่เราเหมือนผู้มีสุขแล้วยังมีทุกข์เกิดขึ้นขัดขวางเพราะอาพาธฉันใดก็ฉันนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสื่อไปว่าเพื่อกำจัดอาพาธข้อนั้นเสียถ้ากระไรเราเพราะสงบวิตกวิจารเสียได้พึงบรรลุฌานที่สองเป็นเครื่องผ่องใสแห่งจิตในภายใน นำให้เกิดสมาธิมีอารมณ์อันเดียวไม่มีวิตกวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่เถิดดังนี้ อานนท์แม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่ตั้งอยู่ได้ไม่หลุดออกไปในอวิตกธรรมคือฌานที่สองนั้นทั้งที่เราเห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้จิตของเราเป็นเช่นนั้น อานนท์ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะว่าโทษในวิตกธรรมเป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น ยังไม่ได้นำมาทำการคิดนึกให้มาก และทั้งอานิสงส์แห่งอวิตกธรรมเราก็ยังไม่เคยได้รับเลยยังไม่เคยรู้รสเลย จิตของเราจึงเป็นเช่นนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า ถ้าหากเราได้เห็นโทษในวิตกแล้วนำมาทำการคิดนึกในข้อนั้นให้มาก ได้รับอานิสงส์ในอวิตกธรรมแล้ว พึงเสพในอานิสงส์นั้นอย่างทั่วถึงไซ ข้อนั้นแหละจะเป็นฐานะที่จะทำให้จิตของเราพึงแล่นไปพึงเลื่อมใสตั้งอยู่ได้หลุดออกไปในอวิตกธรรมโดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์โดยการต่อมาเราได้ทำเช่นนั้นแล้วอย่างทั่วถึง จิตของเราจึงแล่นไปจึงเลื่อมใสตั้งอยู่ได้หลุดออกไปในอวิตกธรรมคือฌานที่สองนั้น โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์เมื่อเป็นเช่นนั้นเราแลเพราะสงบวิตกวิจารเสียได้จึงบรรลุฌานที่สองเป็นเครื่องผ่องใสแห่งจิตในภายใน ทำให้เกิดสมาธิมีอารมณ์อันเดียวไม่มีวิตกวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ อานนท์แม้เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมคือฌานที่สองนี้ การทำในใจตามอำนาจแห่งสัญญาที่เป็นไปในวิตกก็ยังเกิดแทรกแซงอยู่ ข้อนั้นยังเป็นอาพาธในทางจิตแก่เรา เหมือนผู้มีสุขแล้วยังมีทุกข์เกิดขึ้นขัดขวางเพราะอาพาธฉันใดก็ฉันนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่าเพื่อกำจัดอาพาธข้อนั้นเสียถ้ากระไรเราเพราะความจางไปแห่งปีติพึงอยู่อุเบกขามีสติและสัมปชัญญะ และพึงเสวยสุขด้วยนามกายบรรลุฌานที่สามอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขแล้วแลอยู่เถิด ดังนี้ อานนท์แม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่ตั้งอยู่ได้ไม่หลุดออกไปในนิปีติกฌานคือฌานที่สามนั้น ทั้งที่เราเห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้จิตของเราเป็นเช่นนั้น อานนท์ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะว่าโทษในปีติเป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นยังไม่ได้นำมาทำการคิดนึกให้มาก และทั้งอานิสงส์แห่งนิปีติกฌานเรายังไม่เคยได้รับเลยยังไม่เคยรู้รสเลย จิตของเราจึงเป็นเช่นนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสื่อไปว่า ถ้าหากเราได้เห็นโทษในปีติ แล้วนำมาทำการคิดนึกในข้อนั้นให้มาก ได้รับอานิสงส์ในนิปีติกะฌานแล้ว พึงเสพในอานิสงส์นั้นอย่างทั่วถึงไซ ข้อนั้นแหละจะเป็นฐานะที่จะทำให้จิตของเราพึงแล่นไป พึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้ หลุดออกไปในนิปีติกฌาน โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์โดยการต่อมาเราได้ทำเช่นนั้นแล้วอย่างทั่วถึง จิตของเราจึงแล่นไป จึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้ หลุดออกไปในนิปีติกฌาน คือฌานที่สามนั้น โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์เมื่อเป็นเช่นนั้น เราแล เพราะความจางไปแห่งปีติจึงเกิดอุเบกขา มีสติและสัมปชัญญะ และย่อมเสวยสุขด้วยนามกาย บรรลุฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่า ผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุขแล้วแลอยู่ อานนท์แม้เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมคือฌานที่สามนี้ การทำในใจตามอำนาจแห่งสัญญาที่เป็นไปในปีติก็ยังเกิดแทรกแซงอยู่ ข้อนั้นยังเป็นอาพาธในทางจิตแก่เรา เหมือนผู้มีสุขแล้วยังมีทุกข์เกิดขึ้นขัดขวางเพราะอาพาธฉันใดก็ฉันนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า เพื่อกำจัดอาพาธข้อนั้นเสีย ถ้ากระไรเรา เพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน พึงบรรลุฌานที่สี่อันไม่มีทุกข์และสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่เถิด ดังนี้ อานนท์แม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไป ไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งอยู่ได้ ไม่หลุดออกไปในอทุกขมสุข คือฌานที่สี่นั้น ทั้งที่เราเห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสื่อไปว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้จิตของเราเป็นเช่นนั้น อานนท์ความรู้สึกได้เกิดแก่เราว่า เพราะว่าโทษในอุเบกขาสุขเป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น ยังไม่ได้นำมาทำการคิดนึกให้มาก และทั้งอานิสงส์แห่งอทุกขมสุข เราก็ยังไม่เคยได้รับเลย ยังไม่เคยรู้รสเลย จิตของเราจึงเป็นเช่นนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสื่อไปว่า ถ้าหากเราได้เห็นโทษในอุเบกขาสุข แล้วนำมาทำการคิดนึกในข้อนั้นให้มาก ได้รับอานิสงส์ในอทุกขมสุขแล้ว พึงเสพในอานิสงส์นั้นอย่างทั่วถึงไซ ข้อนั้นแหละจะเป็นฐานะที่จะทำให้จิตของเราพึงแล่นไป พึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้ หลุดออกไปในอทุกขมสุข โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์โดยการต่อมาเราได้ทำเช่นนั้นแล้วอย่างทั่วถึงจิตของเราจึงแล่นไปจึงเลื่อมใสตั้งอยู่ได้หลุดออกไปในอทุกขมสุขคือฌานที่สี่นั้น โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์เมื่อเป็นเช่นนั้นเราแลเพราะละสุขและทุกข์เสียได้เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน จึงบรรลุฌานที่สี่อันไม่ทุกข์ไม่สุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ อานนท์แม้เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมคือฌานที่สี่นี้ การทำในใจตามอำนาจแห่งสัญญาที่เป็นไปในอุเบกขาก็ยังเกิดแทรกแซงอยู่ ข้อนั้นยังเป็นการอาพาธในทางจิตแก่เราเหมือนผู้มีสุขแล้วยังมีทุกข์เกิดขึ้นขัดขวางเพราะอาพาธฉันใดก็ฉันนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่าเพื่อกำจัดอาพาธข้อนั้นเสียถ้ากระไรเราเพราะผ่านพ้นรูปสัญญาความกำหนดหมายในรูปโดยประการทั้งปวงได้ เพราะความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งปฏิฆสัญญาความกำหนดหมายอารมณ์ที่กระทบใจ เพราะไม่ได้ทำในใจซึ่งความกำหนดหมายในภาวะต่างๆนานตสัญญา พึงบรรลุอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สิ้นสุดแล้วแลอยู่เถิดดังนี้ อานนท์แม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่ตั้งอยู่ได้ไม่หลุดออกไปในอากาสานัญจายตนะนั้น ทั้งที่เราเห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่าอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้จิตของเราเป็นเช่นนั้น อานนท์ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะว่าโทษในรูปทั้งหลายเป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นยังไม่ได้นำมาทำการคิดนึกให้มาก และทั้งอานิสงส์แห่งอากาสานัญจายตนะ เราก็ยังไม่เคยได้รับเลยยังไม่เคยรู้รสเลยจิตของเราจึงเป็นเช่นนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า ถ้าหากเราได้เห็นโทษในรูปทั้งหลายแล้วนำมาทำการคิดนึกในข้อนั้นให้มาก ได้รับอานิสงส์ในอากาสานัญจายตนะแล้วพึงเสพในอานิสงส์นั้นอย่างทั่วถึงไซ ข้อนั้นแหละจะเป็นฐานะที่จะทำให้จิตของเราพึงแล่นไปพึงเลื่อมใสตั้งอยู่ได้หลุดออกไปในอากาสานัญจายตนะ โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์โดยการต่อมาเราได้ทำเช่นนั้นแล้วอย่างทั่วถึง จิตของเราจึงแล่นไปจึงเลื่อมใสตั้งอยู่ได้ หลุดออกไปในอากาสานัญจายตนะนั้นโดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์เมื่อเป็นเช่นนั้นเราแลเพราะผ่านพ้นรูปสัญญาโดยประการทั้งปวงเสียได้ เพราะความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งปฏิฆสัญญา เพราะไม่ได้ทำในใจซึ่งนานตสัญญาจึงบรรลุอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สิ้นสุดแล้วแลอยู่ อานนท์แม้เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมคืออากาสานัญจายตนะนี้ การทำในใจตามอำนาจแห่งสัญญาที่เป็นไปในรูปทั้งหลายก็ยังเกิดแทรกแซงอยู่ ข้อนั้นยังเป็นการอาพาธในทางจิตแก่เรา เหมือนผู้มีสุขแล้วยังมีทุกข์เกิดขึ้นขัดขวางเพราะอาพาธฉันใดก็ฉันนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราว่าเพื่อกำจัดอาพาธข้อนั้นเสียถ้ากระไรเราเพราะผ่านพ้นอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวงเสียแล้วพึงบรรลุวิญญาณัญจายตนะอันมีการทำในใจว่า วิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดแล้วแลอยู่เถิดดังนี้ อานนท์แม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่ตั้งอยู่ได้ไม่หลุดออกไปในวิญญาณัญจายตนะนั้น ทั้งที่เราเห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้จิตของเราเป็นเช่นนั้น อานนท์ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะว่าโทษในอากาสานัญจายตนะเป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นยังไม่ได้นำมาทำการคิดนึกให้มาก และทั้งอานิสงส์แห่งวิญญาณัญจายตนะเราก็ยังไม่เคยได้รับเลยยังไม่เคยรู้รสเลยจิตของเราจึงเป็นเช่นนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่าถ้าหากเราได้เห็นโทษในอากาสานัญจายตนะ แล้วนำมาทำการคิดนึกในข้อนั้นให้มาก ได้รับอานิสงส์ในวิญญาณัญจายตนะแล้วพึงเสพในอานิสงส์นั้นอย่างทั่วถึงไซ ข้อนั้นแหละจะเป็นฐานะที่จะทำให้จิตของเราพึงแล่นไปพึงเลื่อมใสตั้งอยู่ได้หลุดออกไปในวิญญาณัญจายตนะ โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์ในกาลต่อมาเราได้ทำเช่นนั้นแล้วอย่างทั่วถึงจิตของเราจึงแล่นไปจึงเลื่อมใสตั้งอยู่ได้หลุดออกไปในวิญญาณัญจายตนะนั้น โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์เราแลผ่านพ้นอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวงเสียแล้ว จึงบรรลุวิญญาณัญจายตนะอันมีการทำในใจว่า วิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดแล้วแลอยู่ อานนท์แม้เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมคือวิญญาณัญจายตนะนี้การทำในใจตามอำนาจแห่งสัญญาที่เป็นไปในอากาสานัญจายตนะก็ยังเกิดแทรกแซงอยู่ ข้อนั้นยังเป็นการอาพาธในทางจิตแก่เรา เหมือนผู้มีสุขแล้วยังมีทุกข์เกิดขึ้นขัดขวางเพราะอาพาธฉันใดก็ฉันนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า เพื่อกำจัดอาพาธข้อนั้นเสียถ้ากระไรเราเพราะผ่านพ้นวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวงเสียแล้ว พึงบรรลุอากินจัญญายตนะอันมีการทำในใจว่า อะไรอะไรไม่มี แล้วแลอยู่เถิดดังนี้ อานนท์แม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่ตั้งอยู่ได้ไม่หลุดออกไปในอากินจัญญายตนะนั้นทั้งที่เราเห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์ความคิดที่เกิดขึ้นแก่เราสื่อไปว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้จิตของเราเป็นเช่นนั้น อานนท์ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะว่าโทษในวิญญาณัญจายตนะเป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นยังไม่ได้นำมาทำการคิดนึกให้มาก และทั้งอานิสงส์แห่งอากินจัญญายตนะ เราก็ยังไม่เคยได้รับเลย ยังไม่เคยรู้รสเลย จิตของเราจึงเป็นเช่นนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่าถ้าหากเราได้เห็นโทษในวิญญาณัญจายตนะแล้วนำมาทำการคิดนึกในข้อนั้นให้มากได้รับอานิสงส์ในอากินจัญญายตนะแล้วพึงเสพในอานิสงส์นั้นอย่างทั่วถึงไซ ข้อนั้นแหละจะเป็นฐานะที่จะทำให้จิตของเราพึงแล่นไปพึงเลื่อมใสตั้งอยู่ได้หลุดออกไปในอากินจัญญายตนะ โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์โดยการต่อมาเราได้ทำเช่นนั้นแล้วอย่างทั่วถึงจิตของเราจึงแล่นไปจึงเลื่อมใสตั้งอยู่ได้หลุดออกไปในอากินจัญญายตนะนั้นโดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์เราแลผ่านพ้นวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวงเสียแล้วจึงบรรลุอากินจัญญายตนะอันมีการทำในใจว่า อะไรอะไรไม่มีแล้วแลอยู่ อานนท์แม้เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมคืออากินจัญญายตนะนี้ การทำในใจตามอำนาจแห่งสัญญาที่เป็นไปในวิญญาณัญจายตนะ ก็ยังเกิดแทรกแซงอยู่ ข้อนั้นยังเป็นการอาพาธในทางจิตแก่เรา เหมือนผู้มีสุขแล้วยังมีทุกข์เกิดขึ้นขัดขวางเพราะอาพาธฉันใดก็ฉันนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่าเพื่อกำจัดอาพาธข้อนั้นเสียถ้ากระไรเราเพราะผ่านพ้นอากินจัญญายตนะโดยประการทั้งปวงเสียแล้ว พึงบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วแลอยู่เถิดดังนี้ อานนท์แม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่ตั้งอยู่ได้ ไม่หลุดออกไปในเนวสัญญานาสัญญายตนะนั้นทั้งที่เราเห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้จิตของเราเป็นเช่นนั้น อานนท์ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่าเพราะว่าโทษในอากินจัญญายตนะเป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นยังไม่ได้นำมาทำการคิดนึกให้มาก และทั้งอานิสงส์แห่งเนวสัญญานาสัญญายตนะเราก็ยังไม่เคยได้รับเลยยังไม่เคยรู้รสเลยจิตของเราจึงเป็นเช่นนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่าถ้าหากเราได้เห็นโทษในอากินจัญญายตนะแล้วนำมาทำการคิดนึกในข้อนั้นให้มาก ได้รับอานิสงส์ในเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วพึงเสพในอานิสงส์นั้นอย่างทั่วถึงไซ ข้อนั้นแหละจะเป็นฐานะที่จะทำให้จิตของเราพึงแล่นไปพึงเลื่อมใสตั้งอยู่ได้หลุดออกไปในเนวสัญญานาสัญญายตนะ โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์โดยการต่อมาเราได้ทำเช่นนั้นแล้วอย่างทั่วถึงจิตของเราจึงแล่นไปจึงเลื่อมใสตั้งอยู่ได้หลุดออกไปในเนวสัญญานาสัญญายตนะนั้น โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์เราแลผ่านพ้นอากินจัญญายตนะโดยประการทั้งปวงเสียแล้ว จึงบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วแลอยู่ อานนท์แม้เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมคือเนวสัญญานาสัญญายตนะนี้ การทำในใจตามอำนาจแห่งสัญญาที่เป็นไปในอากินจัญญายตนะก็ยังเกิดแทรกแซงอยู่ ข้อนั้นยังเป็นการอาพาธในทางจิตแก่เรา เหมือนผู้มีสุขแล้วยังมีทุกข์เกิดขึ้นขัดขวางเพราะอาพาธฉันใดก็ฉันนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่าเพื่อกำจัดอาพาธข้อนั้นเสียถ้ากระไรเราผ่านพ้นเนวสัญญานาสัญญาโดยประการทั้งปวงเสียแล้ว พึงบรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วแลอยู่เถิด ดังนี้อานนท์แม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่ตั้งอยู่ได้ไม่หลุดออกไปในสัญญาเวทยิตนิโรธนั้นทั้งที่เราเห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้จิตของเราเป็นเช่นนั้น อานนท์ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่าเพราะว่าโทษในเนวสัญญานาสัญญายตนะเป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น ยังไม่ได้นำมาทำการคิดนึกให้มากและทั้งอานิสงส์แห่งสัญญาเวทยิตนิโรธเราก็ยังไม่เคยได้รับเลยยังไม่เคยรู้รสเลยจิตของเราจึงเป็นเช่นนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่าถ้าหากเราได้เห็นโทษในเนวสัญญานาสัญญายตนะ แล้วนำมาทำการคิดนึกในข้อนั้นให้มาก ได้รับอานิสงส์ในสัญญาเวทยิตนิโรธแล้ว พึงเสพในอานิสงส์นั้นอย่างทั่วถึงไซ ข้อนั้นแหละจะเป็นฐานะที่จะทำให้จิตของเราพึงแล่นไปพึงเลื่อมใสตั้งอยู่ได้หลุดออกไปในสัญญาเวทยิตนิโรธโดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์โดยการต่อมาเราได้ทำเช่นนั้นแล้วอย่างทั่วถึงจิตของเราจึงแล่นไปจึงเลื่อมใสตั้งอยู่ได้ หลุดออกไปในสัญญาเวทยิตนิโรธนั้นโดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์เราแลผ่านพ้นเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยประการทั้งปวงเสียแล้ว จึงบรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วแลอยู่ ไม่มีอาพาธอะไรอะไรอีกต่อไป อันหนึ่งอาสวะทั้งหลายได้ถึงความสิ้นไปรอบเพราะเราเห็นอริยสัจสี่ได้ด้วยปัญญา